อืม ไม่แตกเว้ยเฮ้ย ลงไป
That's one more plague heart destroyed.
โอเคแตกละ แต่ไม่จบเท่านี้ ไม่ได้ไม่ได้ยังเคลียร์ไม่ได้ตรงนี้
I shouldn't whine about minor shit like that.
อืม
Don't worry.
อืมอืม อืมอืม
I'll be okay.
อืมเอา
Taking a beating here.
อะไรวะยิงไม่โดนยังไง ได้ไงกัน อ๋อ เข้า
Heavy.
กินยากินยา โอเคไว้ลบลบไปลบไปโอ้โหโอ้โห ในครั้งนี้เราผม ผมต้องไปแล้วนะฮะ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอยู่ดีพบเกม State of Decay ต่อเลยฮะ เดี๋ยวเรามาเก็บของก่อนนะฮะเออ อืมเก็บมา โอเคเดี๋ยวเราพกของไปประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ วันที่สองผ่านไปนะฮะ เจองานใหญ่เลยครับผมเพื่อนเราได้เสียไปแล้วนะฮะ <laughs> บอกเลยว่าสุดยอด เดี๋ยวเราจะไปหาบ้านแดงอีกสักหลังแล้วกันนะผมเดี๋ยวค่อยกลับมาทำ quest ของเพื่อนนะ อืม ไปะ ผมไม่รู้นะว่าจะไปตรงไหนดีนะ ผมว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ มันอยู่ไม่ไกลหรอกนะฮะ คลิปนี้นะผมผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยดีกว่านะผมอาจจะมาสั้นๆนะฮะ เพราะว่าผมมี เอ่อช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปเลทบ้างอะไรบ้างเนี่ยเพราะว่าผมต้องไป ทำห้องนะอย่างที่เพื่อนๆรู้ๆกันนะว่าผมกำลังสร้างบ้านนะผมเออ มันก็เลยทำให้คลิปเนี่ยอาจจะมีการเลทนิดหน่อย เพื่อนๆไม่ว่าละกันนะฮะ ตรงนี้บ้านแดงไหมโอเคตรงนี้จะเป็นบ้านแดง นะ
I don't even want to know what makes the air taste so bad.
แล้วผมก็รู้ด้วยนะว่า มันอยู่ตรงไหนนะฮะ จุดนี้ผมอยู่ไม่กี่จุดนะผมก็คือหลังบ้านนะฮะ ตรงนี้เข้าไม่ได้วะต้องไปทางนู้น โอเคบลูเดอร์โอ้ย บุ้มไป โอเคบุ้มไปละ อ่าเราต้องเข้าทางนี้นะผม เพราะว่า มันอยู่แถวๆนี้แหละ อ่าอยู่ไหนวะ นี่ปะผมไม่มั่นใจว่ะ โหแล้วผมจอดรถตรงนี้ด้วยงามไส้
I gotta make this quick.
โอเคได้อยู่นะ เออยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคออกออกออกเออ ไป เอ้า แม่งเอ้ย บั๊กเลยทีนี้
God damn it, man.
โอเค
We're better than this.
ขึ้นหน้าต่างไป อ่ะตรงนี้ไม่มีครับ ไม่ใช่รูนี้ว่ะ ไม่ใช่รูนี้ด้วย งานงอกละ รูไหนวะเนี่ย อ่าอ๋อนี่ข้างในนี้เอง โอ้โหมันอยู่ด้านในเลยนะ อืมไป โอเค โอ้ย โคตรเดือด เดือดจัด เอาละ อีกลูกหนึ่ง ไป อึ๊บ อืม โดนอุ้ยเอาเฮ้ยโดน ไม่เอ้ยหลบไม่ทัน อืมไป หลบไป โอ้โห ลูก ดิ
Almost empty on that.
หลบไปโอ้โหโอ้ย ต้องแตกแล้วจังหวะเนี้ย ไม่ได้รู้ออกไม่ได้ งานงอกครับผม เอาแล้วคอมผมปุ่มเตบ้าพัง สวยแล้วผม เอาแล้วไง แย่ละ ปุ่มเตบ้าคอมผมพัง <laughs> อะไรจะตัวขนาดนี้ โอเคทำมาด้านในนะแล้วก็ตรงนี้ ลงไป
I better be careful.
แตกสักทีเหอะขอร้องล่ะ
If anyone out there can hear this, I wouldn't mind an assist.
ขอร้องเถอะ จงแตกเถอะ อืมลงไป นัดสุดท้ายนะลงไป อุ้ยไปเร็วเหรอ ไม่ทราบแล้วลงไป อุ้ย ยังไม่แตกเหรอ โอ้โห แตกยากว่ะ
Running low on that.
โอเคต้องแตกแล้วจังหวะเนี้ย ยังไม่แตก แตกไหมเนี่ย แตกไหมเนี่ย ไม่แตกอีกโอ้โห เหลือเชื่อสุดๆ โอเคไป ลูกสุดท้าย ไม่แตกนะโอ้กดยากเลย เทปบาร์ผมไปแล้วนะ อ๋อ เอาไงดีวะ คิดแผนคิดแผน คิดแผนไม่ออกเลยนะ ระบบแผนซ้ำซ้อน งานงอกเลย อ่าจะเอาไงดี อึ๊บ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 โอเคคลิกหลบ
Almost empty on that.
หลบไป อืม ไม่แตกเว้ยเฮ้ย หลบไป
That's one more Bladeheart destroyed.
โอเคแตกละ แต่ไม่จบเท่านี้ ไม่ได้ไม่ได้ยังเคลียร์ไม่ได้ตรงนี้
I shouldn't whine about minor shit like that.
อืม
Don't worry.
อืมอืม อืมอืม
I'll be okay.
อืมเอา
Taking a beating here.
อะไรวะยิงไม่โดนยังไง ได้ไงกัน อ๋อ เดี๋ยวเขา
It's heavy.
กินยากินยา โอเคสวยลบลบไปลบไปโอ้โหโอ้โห ในคันนี้เราผม ผมต้องไปแล้วนะฮะ ไม่ไหว สภาพดูไม่ได้ โดดนี่โอ้โหกดเต็มบายากมากผมพัง ถ้าจะเกิดจากสาเหตุที่แมวกระโดดนะฮะผมว่า แม่งเอ้ย ลงไป อือหืออือหือ เอาขึ้นไปทำทำหอกเลยเนี่ย
This what dying feels like?
แม่งเอ้ย
It sucks, you guys.
โคตรเซ็ง เอาโดดไม่ได้อีก อือหือ โอ้ยโดดไม่ได้ ชีวิตอะไรมันจะยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ เกิดมา เพิ่งเคยลำบากแสนเข็ญ เก็บรถฮะ อย่าเพิ่งพังนะเว้ย ขับดิวะโอ้โห แล้วมันไม่ยอมขับให้ผม แม่งเอ้ยงานงอกอีกลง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  โอ้ยชีวิต โคตรซวย โอ้พัง ดีที่จะมีกล่องซ่อม เออ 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 ชีวิตที่แต่ลำบาก โอ้ยเนี่ย แม่งเอ้ย ชีวิตที่แต่ลำบาก จะมาเป็นตรงนี้ไม่ได้ อือหือ โอเคครับ ขอกลับบ้านก่อนนะฮะ ไม่ไหวแล้วนะฮะ ติดเชื้อขนาดนี้โอ้ย เกือบพลาด ยิ่งมันมืดแล้วด้วยไงซอมบี้มันก็จะโหดขึ้นนะฮะบอกเลย อ่าทางนี้ทางนี้ ขับดีๆหน่อยแล้วกันขับบนถนนดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ปลอดภัยนะผม เดี๋ยวเจอกับพวกเฟอ่าบลูเดอร์นะรู้เรื่อง ไป เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนะเอาคนที่มี quest มาทำดีกว่านะผมตอนนี้ ตัวละครค่อนข้างที่จะเจ็บหนักเอาเรื่องนะ รถก็สภาพก็ไม่ค่อยดีแล้ว เลยอีก โอเคจอด เก็บของไป เก็บไปนะผม อืม ไม่ไหวนะคนนี้ กด spacebar ไม่ได้เลยครับผมปุ่ม spacebar พังหมดเลย เดี๋ยวต้องไปซื้อบอร์ดใหม่แล้วนะผมเอ้ยไม่ใช่คีย์บอร์ดใหม่ โอ้ยโคตรเซ็ง
Gotta be quieter.
มารักษาตัวเองแป๊บ
Hey, compadre.
ไหนวะเนี่ย
All out.
โอเคเรียบร้อยนะ ไป เปลี่ยน quest คนนี้มี skill Weapon Handling หรือ Gun Shooting อันนี้ดีกว่านะผม เออ เดี๋ยวคนนี้เราเปลี่ยนกระเป๋าหน่อยดีกว่า กระเป๋าเขา มีกระเป๋าแปดอยู่ใบหนึ่งแน่ เซ็ต ยาเล็กไปก่อนละกัน แล้วก็ยาวิ่ง นะครับ ส่วนปืนก็ ประมาณนี้กระสุนไปชุดหนึ่ง โอเค พร้อมลุย เหมือนจะมีคนมาด้านหน้าบ้านเรานะ ใครวะ
Watch the noise.
อยู่ตรงข้างนี่เลย หรือว่าเพื่อนเราอะ อ๋อ เพื่อนเรา จัดไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาร์กตัวเองทำไมเนี่ย รถสภาพไม่ค่อยดีแล้ว ต้องระมัดระวังนิดนึงผมในการเดินทาง อันดับแรกนะ เตรียมน้ำมัน แล้วก็กล่องซ่อม เดี๋ยวผมจะทำการ อ่าอย่าเพิ่งซ่อมดีกว่า เดี๋ยวเราใช้งานก่อน เราจะต้องไปตรงนี้นะผมบ้านที่เพื่อนเราตายนะโอ้โห ไปย้ำซ้ำเติม โอเค รู้สึกว่าจะมีมอสมาแล้วหนึ่งอัน โอเค ใส่เลย ไป เดี๋ยวค่อยไปนะ ตรงนี้ เออ ดีดีขึ้นตรงนี้ หลีกเลี่ยงสักนิด ชีวิตจะได้แจ่มใส แล้วมืดแบบนี้นะฮะ บอกเลยว่า อันตราย ทุกรอบทุกด้าน ไม่มีอะไรที่ปลอดภัยเลยนะฮะ
Heads up. We got a feral over there.
เอาละตรงนี้แหละ เฟโล แย่ละ ต้องหลอกล่อให้มันมาขึ้นรถเรา โอ้แย่ละ รถแตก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  มันเอาประตูผมหมดแน่ เอาละ อืม ยังไงยังไง ต้องชนว่ะ โอเค หลังรถว่ะ ไม่เกาะหน้ารถ หน้ารถจะง่ายกว่า เออ ตายละ โอ้ย ไปครับผม จอดจอดจอด อื้อหือ เฟโลตัวแสบ
Yeah, that's locked.
โอ้ย ทำไมต้องกระแทกเลยไม่เข้าใจ ล็อกบ้านทะแน่น โอเค ตรงนี้เปิดได้นะ เดี๋ยวขอหาของแป๊บ อุ้ย เอาไม้กระบองพิฆาตมาไปกิน ตรงไหน อ้าวอยู่ไหนวะ
Don't worry, my friend.
อันนี้เพื่อนเรานะ
I've got your back.
อ้าวโชคดีเพื่อนนะ
I can't carry that.
เราจะเก็บของเขาไม่ครบนะ อ่า โอเคเดี๋ยวเราเปิดหลังรถก่อน เอาของไปเก็บหลังรถนิดนึง
I got nothing left.
อืม อืม อืม
It's almost down.
เอานี่ไปเก็บปึ๊บปึ๊บ โอเคสวยงามมาก อืม <laughs> ขอทีดึง อ่า ตรงไหนวะ เก็บไว้หมดนะ
Holy hell, that's heavy.
ดำมาก็จะหายไปนะผม อืม น่าจะหาของตรงจุดนี้นะ
And there it is. That's terrific.
โอเค มาเอาทอง นี่อ่ะ มาเอาของมีค่าดีเอง มีตรงไหนไหมไม่มีนะผม โอเค quest เรียบร้อยนะณจุดจุดนี้ เราต้องตามหา builder นะผม แต่ว่า คงจะเป็นเรื่องยากเนี่ย เดี๋ยวผมขอญาตฟาร์มแถวนี้ก่อนแล้วกันนะ ใกล้ๆนี้ อาจจะมีของที่เราต้องการนะผม อืม อืม แตกติดขี้ เฮ้ยเฮ้ยนี่อ่ะ นี่อ่ะ นี่ นี่อ่ะ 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 มานี่เลย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยหาย
Rest.
จู่ๆก็หาย
Not bad.
ได้ยามา ใช้เลย ระเบิดไฟ โอ้โหแจ่มแมว
Found something.
เออ ได้มอส ผมขอทิ้ง ท่อแป๊บนึงก่อน เฮ้ยเฮ้ยหลัง ผมว่าผมทิ้งวอลนี่ดีกว่า ผมไม่ได้ใช้อยู่ดีนะ เอาท่อแป๊บขึ้นมาดีกว่า อือหือ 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 นี่อ่ะ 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 กดมัน แบบมืดมืด โอ้โห ของดีแบบนี้ ไม่เก็บไม่ได้นะ ผมอยากได้กระสุนมากกว่าวะ โอเค ยอมทิ้งของไป เก็บปืนมา น้ำมัน
No room for that.
โอ้โห เดี๋ยวไปเติมรถก่อนดีกว่านะฮะ พอเติมเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอา น้ำมันใกล้หมดยัง โอ้โห เหลือเยอะเลยอ่ะ
No room for that.
โอ้โห ไม่อยากทิ้งเลยเลย
I can't carry that.
อ๋อโอเค ต้องต้องยอมทิ้งขวานว่ะ ไปเอาน้ำมันก่อนดีกว่านะฮะ มันสำคัญกว่าอยู่ดีนะผม ปุ่มเป๊บาพังเพราะแมวกระโดดนะฮะ โคตรสวย โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะเพื่อนๆ เดี๋ยวครั้งหน้านะฮะเรามารับชมกันอีกครั้งนึงผม สำหรับวันนี้นะผม ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันนะฮะ